สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งข่าวด่วนนะครับที่แอดมินจะมาอัปเดตให้กับแฟนคลับได้เห็นได้ชมกันนะครับนั่นก็คือสภาพเวทีของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับใน วันนี้นะครับสดๆมันๆเลยในช่วงเย็นหลังจากที่เจอพายุนะครับถล่มโดยพายุนะครับเข้าสู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับบ้านแพง ดังนั้นก็เลยสร้างความเสียหายให้กับเวทีหมอลำเพชรลำเพลินนะครับซึ่งวันนี้จะมีการทำไลฟ์กลุ่มปิดจริงๆคิวงานวันนี้นะครับจะอยู่ที่สุรินทร์นะครับแต่สุรินทร์แต่งานถูกยกเลิกนะครับดังนั้นก็เลยจะทำไลฟ์กลุ่มปิดที่บ้านพักนะครับ แต่สุดท้ายนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าได้รับความเสียหายจากพายุนะครับที่โหมกระหน่ำเข้ามาสร้างความเสียหายให้กับเวทีเยอะเลยทีเดียวแอดมินก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนนะครับแล้วก็ผู้บริหาร ให้ ผ่านพ้นไปได้นะครับก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทุกวงมีโอกาสเจอสภาพแบบนี้นะครับดังนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันว่าไปเล่นที่ไหนนะครับเช็คสภาพอากาศให้ดีเลยที่สุดเลยนะครับว่าจะมีพายุหรือเปล่าอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับ
วันนี้งานเลื่อนนะคะ ปกติมื้อนี้คิวแสดงของเฮาอยู่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะคะ พี่น้อง จริงๆแล้วคิวการแสดงของเราวันนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แต่ว่าเจ้าภาพสถานที่มันบ่เอื้ออำนวยค่ะ เพิ่นหาโกเกตเพิ่นหาโกเกตที่ เกตเขาเอิ้นว่าหยังเกตอันเกตขี้ดินหน้ามันก็เลยเป็นขี้ตมค่ะ ก็เลย เพิ่นก็เลยเลื่อนขอเลื่อนออกไปก่อนค่ะ เอาเดี๋ยวพาไปพูดหมูไปเบิ่งว่าอะไรพี่น้องมันสิ นั่นนะคะ เกะกะ ให้พาไปเบิ่งจอ เลยล่ะ มันสมได้ป่ะนี่ อยาก
ไม่มี
ดีกว่ามันตีร่างกายไปพุ่นด้วยนี่
บอกแล้วจะเล่นจะเล่น
อาจารย์พอแล้วเล่นนี่ อย่าไปเปเล่น พี่ พอเอื้อน วงอื่นก็ต้องดูว่าพายุเข้าแถวไหน วันนี้ละเฮาวันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ พูดได้ก็ได้ <laughs> มื้อนี้เฮามีคิวกันจริงๆแล้วเรามีคิวการแสดงอยู่ที่อำเภอสนมนะคะจังหวัดสุรินทร์แต่ว่าเนื่องด้วย <laughs> มันอันนั้นบอกเรื่องบอก เนื่องด้วยสถานที่บ่เอื้ออำนวยค่ะเจ้าภาพเพิ่นก็เลยขอเลื่อนมือทำการแสดงวันนี้เฮาก็เลยตั้งเวทีนะคะเพื่อเราจะทำการไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ วันที่9แล้วก็ปรับสคริปต์นะคะออกวงไงก็ที่เฮาจะออกงานในช่วงสงกรานต์อันนี้คือ ข้อเบิด นะซอยกันเบิด แพงหลังลงหมดเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่พี่น้องมอบให้เด้อนะคะขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจที่ส่งให้มานะคะ โอ้พี่น้องน้ำ ระวังมันต้องเอาอันลวดออกก่อนหรือเปล่า มันงอมันเบี้ยวไปหมดเลยค่ะพวกนางหลานเอียง ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะที่ มันปั่นแบบว่า มันปั่นมาแบบว่าครั้งเดียวเลยว่ามีภัยบาดเจ็บค่ะเพราะว่าเรา save คนนะคะเฮาก็คือ save คน มันปั่นมาแบบพี่น้องลมมันปั่นแต่อยู่นี่อยู่ช่วงนี่ปั่นแบบแล้วก็ปั่นนานด้วยค่ะปั่นแล้วก็ตูมเลยเพราะว่าจริงๆเราเขาเอิ้นว่าอย่างเฮา save ไปเบิดระวังเด้อไอเป็ดเจ้าเติมนั่น
หลายๆวงนะครับผู้บริหารหลายๆคณะก็แสดงความเสียใจกับทีมงานเพชรลำเพลินนะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับทุกคนก็เมื่อเห็น
กำลังถอดจอค่ะจอแผง
สภาพนะครับคิดว่าน่าจะเอาไม่อยู่ก็เลยทุกคนก็ต้อง save ตัวเองก่อน เอาตัวเองให้ปลอดภัยก่อน ดังนั้นก็ต้องยอมให้มันเกิดความเสียหายขึ้นแบบนี้นะครับ หากไปเสี่ยงที่จะดึงไปเสี่ยงที่จะ
เพจนะคะที่ให้กำลังใจ
ลังไว้อะไรนะครับ มันก็อาจจะเกิดความสูญเสียได้นะครับ
ได้อ่าน
ได้รับบาดเจ็บหรือแม้กระทั่งการ สูญเสียชีวิตนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ ดังนั้นทุกคนก็ต้อง เซฟตัวเองให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็ถือว่า ยังโชคดีนะครับที่ไม่ใช่เป็นขณะแสดงอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเริ่มเพิ่งจะเริ่มติดตั้ง หากว่าเป็นในช่วงของการแสดงแล้วนี่โอ้โหอันตรายมากๆเลยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ สู้ต่อไปนะครับ